การสวดมนต์ทุกอย่างนะ การสวดมนต์ทุกอย่าง ที่จะ ให้ได้ผล ขอเจริญพรญาติโยมนะ การสวดมนต์ที่จะให้ได้ผลนั้น ก็เปรียบเหมือนกับการรับประทานยานะ คือเราก็ต้องรับประทานให้ ให้ถูกสลากของยานะ เช่น ก่อนอาหาร สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง หลังอาหาร สิบห้านาทีครึ่งชั่วโมง หรือพร้อมอาหารอย่างเนี้ย บางอย่างก็ต้องเป็นตอนเช้าเท่านั้น บางอย่างก็ต้องเป็นตอน ก่อนนอนเท่านั้นอะไรเงี้ย ก่อนนอนก็คือหมายถึงสองทุ่มครึ่ง ไม่ได้หมายถึงนอนตีหนึ่งก็เป็นทานตอนตีหนึ่งอะไรเงี้ยนะ เพราะนั้นการรับประทานยาให้ถูกต้อง ตามสลากของยาหรือคำแนะนำของแพทย์เนี่ย มันก็จะเป็นผลทำให้การรักษาพยาบาลได้ผล เหมือนญาติโยมบางท่าน เหมือนญาติโยมบางท่านบอกว่าเอ๊ะ ทำไมกระผมหรือดิฉัน ทำไมกระผมหรือดิฉันสวดมนต์ก็แล้ว ทำกรรมฐานก็แล้ว ทำไมชีวิตมันไม่ดีขึ้น บางคนก็บอกเขาสวดมนต์กันเนี่ยหนี้สินเขามีเขาหมดเลย บางคนบอกเขาสวดมนต์ภาวนาเนี่ยค้าขายก็รุ่งเรือง เอ๊ะทำไมฉันทำแล้วมันไม่ได้อย่างนั้น ที่เป็นอย่างนี้เนี่ยเพราะว่าส่วนหนึ่ง เพราะว่าส่วนหนึ่ง เราสวดมนต์ไม่ถูก นะทีนี้การสวดมนต์ให้ถูกต้องและมีอานิสงส์ นะการสวดมนต์ให้ถูกต้องและมีอานิสงส์เนี่ยเขาทำกันอย่างไรนะก็คือข้อหนึ่งข้อหนึ่งนะ เราจะต้อง สวดเนี่ย ด้วยความศรัทธาเชื่อมั่น เพราะว่าการสวดมนต์เนี่ยก็เป็น สากลนิยมนะของทุกศาสนา ศาสนาพุทธก็มีการสวดมนต์มีการสวดมนต์ ศาสนาคริสต์ก็มีการสวดมนต์บูชาพระเจ้า ศาสนาอิสลามก็มีการสวดมนต์ละหมาด ศาสนาพราหมณ์ฮินดูก็มีการสวดมนต์บูชาเทพเจ้า เพราะฉะนั้นในทุกศาสนาเนี่ยเรียกว่า มนต์เนี่ยน่าจะเป็นสากลนิยมเพราะว่ามันเป็นพื้นฐาน พื้นฐานของการทำใจให้สงบ ทีนี้พอใจเราสงบมันจะมีพลัง เพราะธรรมชาติของใจเนี่ยเหมือนน้ำ น้ำเนี่ยญาติโยม เวลาฝนตกลงมาเนี่ย ถ้าเราไม่ เก็บกักไว้ น้ำก็จะไหลแผ่ซ่านไปทั่วท้องทุ่งนา พอหมดหน้าฝนมันก็แล้ง มันก็แล้ง ทีนี้มนุษย์เราฉลาด ก็ไปกั้นไว้ ไปกั้นไว้ทำเขื่อน กั้นไว้ ดังนั้นนะพอเวลาฝนตกมาก็เก็บไว้ พอเก็บไว้ก็เปิดช่อง ที่ท้ายเขื่อนเป็นรูระบายน้ำเป็นช่องระบายน้ำก็เอาน้ำเนี่ยมาผลิตกระแสไฟฟ้า มาผลิตกระแสไฟฟ้าให้เราใช้งานอย่างในปัจจุบันเนี้ย จริงหรือไม่จริงละญาติโยม หน้าแล้งก็ปล่อยไปตามระบบชลประทาน ก็ไปทำเกษตรกรรมในหน้าแล้งได้ คนโบราณเนี่ยปลูกข้าวได้ปีละหนึ่งครั้ง เฉพาะหน้าฝน พอหมดหน้าฝนปลูกไม่ได้ ปัจจุบันนี้หน้าแล้งก็ปลูกได้เพราะมีน้ำในระบบชลประทาน จริงหรือไม่จริงละญาติโยม เพราะนั้นจิตของมนุษย์ก็เหมือนกัน เราจะทำยังไงให้จิตมีพลังงาน คือจิตเนี่ยมันชอบไหล ดังนั้นเราต้องเก็บกักจิตไว้ การเก็บกักจิตคือการสร้างเขื่อน การสร้างเขื่อน มีหลักการใหญ่ๆอยู่สองวิธี หนึ่งคือการสวดมนต์ทำสมถะ สองการเจริญวิปัสสนา การเจริญสมถะเนี่ยก็เหมือนฝาย เหมือนฝายกั้นน้ำ เล็กๆแต่ถ้าน้ำมีมากกว่านั้นมันก็ล้นฝายได้ จริงหรือไม่จริงละญาติโยม จริงหรือไม่จริง แต่ถ้าเป็นเขื่อนขนาดใหญ่เช่นเขื่อนภูมิพลเขื่อนสิริกิติ์เนี่ย ก็ไม่ล้นเขื่อน เพราะว่ามีระบบการระบายที่ดีแล้วก็สามารถผลิตกระแสไฟฟ้าได้ด้วยและทำประโยชน์ได้อีกเยอะแยะ จริงหรือไม่จริงละญาติโยม ก็เหมือนกับทำวิปัสสนาเนี่ย ดังนั้นวันนี้เนี่ยเรามาดูซิว่าเราจะฝึกจิต ให้มันมีพลังงานกันเนี่ยข้อหนึ่ง เราต้องศรัทธาความ เชื่อมั่นก่อน ในใจของเราเนี่ย เหมือนกับคนในศาสนาอื่นเขาก็มีความศรัทธาเชื่อมั่นใน บทสวดของเขาในพระเจ้าของเขาในหลักการของเขาเนี่ยแหละ ทีนี้ข้อต่อไป เราก็จะต้อง สวดให้ถูกอักขระนะอักขระ สระอะสระอาสระอิสระอีพุทโธ ธัมโมสังโฆแล้วก็สวดให้ถูกอักขระ นะโมตัสสะ อิติปิโสภควาอย่างเงี้ย ให้ถูกอักขระแบบนี้นะ ประการต่อไปก็คือ ออกเสียง นะออกเสียง เพราะว่าการสวดมนต์ในใจเนี่ย ถามว่าจริงๆแล้วทำได้ไหม ก็ตอบว่าทำได้ แต่ว่าพลังงานเนี่ย มันจะสู้ออกเสียงไม่ได้ ทั้งนี้เพราะว่าอะไรอยากทราบหรือไม่ เคยเปิดเพลงดังๆไหมโยม แก้วน้ำสั่นได้ไหม สั่นได้ไหม แสดงว่าเสียงมีพลังงานหรือไม่ เสียงมีพลังงานนะมันเป็นหลักการวิทยาศาสตร์ง่ายๆไม่ได้ใช่ความเชื่ออะไรที่งมงายหรอก เพราะนั้นการสวดมนต์เนี่ยออกเสียงจะดีกว่า ข้อต่อไป การสวดมนต์คนเดียว กับสวดมนต์รวมหมู่คณะ ให้ผลต่างกันหรือไม่ ต่างแน่นอนเลย เหมือนแสงสว่างเนี่ย แสงสว่างในห้องเนี่ยโยม เปิดไฟดวงเดียว แสงสว่างครอบคลุมทั้งศาลาหรือไม่ หรือเปิดพัดลมก็ได้ เปิดพัดลมตัวเดียว ลมพัดเย็นครอบคลุมทั้งศาลาหรือไม่ แต่ถ้าเราเปิดไฟทั้งศาลา หรือ เราเปิดพัดลมทั้งศาลา แสงสว่างครอบคลุมทั้งศาลาหรือไม่ ครอบคลุมเลย และ ความเย็นคือลมที่พัดเนี่ยครอบคลุมทั้งศาลาหรือไม่ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกันนะถ้าเราสวดมนต์คนเดียว เราจะได้พลังงานก็เหมือนกับเทียนเล็กๆแท่งเดียวเท่านั้นเองแสงสว่างก็น้อยเหมือนไฟดวงเดียวพัดลมตัวเดียวอะไรอย่างเงี้ย มันครอบคลุมไม่หมดนะแต่ถ้าเราสวดรวมๆกันเนี่ย ที่เรามีกิจกรรมให้มาสวดมนต์กันทุกวันอาทิตย์เนี่ยเพราะว่าอะไร เพราะว่ามันจะได้มารวมพลังกันไง พลังงานมันเกิดโยม เพราะว่าจิตของมนุษย์เนี่ยหนึ่งดวงก็หนึ่งพลัง สิบดวงก็สิบพลัง ร้อยดวงก็ร้อยพลัง จริงหรือไม่จริงละญาติโยม เพราะนั้นการสวดมนต์รวมกันดีกว่า การสวดมนต์นะ แต่ว่าก็ต้องสวดให้ถูกวิธีนะอย่างที่บอกนะฮะ ข้อสุดท้ายข้อสุดท้าย จิตจะต้องตั้งมั่นกับบทสวด ว่าถ้าเราสวดไป ปากพงาบพงาบพงาบไป แต่ว่าใจเราไปคิดเรื่องอื่น จิตมีพลังงานได้หรือไม่ ไม่มีไม่มีพลังงานเพราะนั้นต้อง ให้จิตอยู่กับบทสวดด้วยนะ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการปฏิบัตินะโยม ปฏิบัตินะ เราสวดมนต์และนั่งสมาธิเท่าไหร่ เราจะต้องเดินจงกรมให้เท่าจำนวนที่เราสวดมนต์และนั่ง เมื่อโยมอยู่บ้านเนี่ย โยมสวดมนต์สิบห้านาที นั่งสมาธิต่ออีกสิบห้านาที รวมเป็นกี่นาที โยม จะต้องเดินจงกรมกี่นาที ถ้าอย่างเงี้ยถูกต้องเลย แต่ว่าส่วนมากร้อยละเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สวดมนต์เสร็จนั่งสมาธิ แล้วแผ่กุศลเลย แล้วกราบพระแล้วนอนเลย จริงหรือไม่จริงภรรยาโยม คนอยู่วัดก็ยังทำอย่างนี้อยู่เลย เวลาอยู่ห้อง นะ เนี่ยมันมันคือว่าอันนี้พระเดชคุณหลวงพ่อจรัญพูดบ่อยมากเลย คือท่านพูดว่าสวดมนต์เป็นยาทา วิปัสสนาเป็นยากิน เพราะนั้นเรามาสวดมนต์เนี่ยสัปดาห์ละหนึ่งครั้งทุกวันอาทิตย์เนี่ย เรามาสร้างพลังงานให้จิต และโดยเฉพาะเป็นพลังพิเศษ เพราะว่าเป็นพลังเมตตา คือเมตตาเนี่ยมันมีอานุภาพมาก เพราะมันดับความร้อนได้ เมตตาเนี่ยเหมือนน้ำ จิตเนี่ยเหมือนปลา เมตตาเนี่ยเหมือนน้ำ จิตที่ขาดเมตตาก็เหมือนปลาที่ขาดน้ำ และพระพุทธเจ้าทรงตรัสชัดเจนนะ โลโกปัตถัมพิกาเมตตา เมตตาธรรมเป็นเครื่องค้ำจุดโลก โลกนี้จะอยู่เย็นเป็นสุขได้เพราะอาศัยเมตตา อาศัยเมตตา มีโยมคนหนึ่ง ก็มีความผิดเหมือนกัน นะก็ถูกตำรวจเรียกตำรวจตั้งด่าน ถูกตำรวจเรียกนะ รู้แล้วว่าตัวเองเนี่ยผิดแน่ละ เช่นแซงซ้ายมาอะไรเงี้ยนะแล้วก็วิ่งเกินมาด้วยแหละรู้แล้วผิดแน่ ก็ ในระหว่างที่กำลังชะลอเนี่ย โยมก็เจริญเมตตาเลย เมตตาคุณนางอรังเมตตาขอให้ท่านมีความสุขมีความสุขอะไรเงี้ยเจริญเมตตาไป เพราะว่าเผลอไปแล้วพลาดไปแล้ว พอตำรวจเรียกตำรวจก็ตักเตือน ตักเตือนแล้วก็บอกว่าคราวหลังอย่าทำอีกนะอะไรเงี้ย โยมก็บอกว่าเอ๊ะสงสัยจะเป็นอานิสงส์เมตตาเหมือนกัน โยมคิดว่าเป็นไปได้ไหมโยม เป็นไปได้แน่นอนฮะเพราะอานิสงส์เมตตาเนี่ย มันสามารถที่จะ เป็นพลังได้ เหมือนโยมที่วัดเนี่ย ชื่อโยมธีรนันท์เนี่ย โยมธีรนันท์เนี่ย เวลาแกมาวัดที่ไรนะ หมามันจะไปชอบไปคอเคลียร์แกเรื่อย เพราะว่าโยมธีรนันท์เนี่ยไม่ได้เลี้ยงหมาวัดหรอก แกก็มาแค่วันอาทิตย์ละครั้งเนี่ยแน่ แต่ว่าชีวิตของโยมธีรนันท์เนี่ยแกชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอยู่ ชอบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมว หมาในวัดถูกรถชนเนี่ยแกเสียเงินออกค่า รักษาให้นะบางทีเป็นหมื่นๆนะโยม ที่เป็นหมื่นเลยนะ แล้วหมาในวัดเนี่ยมันรู้ได้ยังไง ว่าคนคนนี้ เป็นคนมีใจเมตตา เพราะมันสัมผัสได้ไงโยม มันสัมผัสได้ สุนัขเนี่ยเขาสัมผัสได้แมวเขาสัมผัสได้ สรรพสัตว์ทั้งหลายเนี่ยเขาสัมผัสได้นะโยม จิตมนุษย์ทั้งหลายทั้งปวงนี้ก็เช่นเดียวกันนะ ไม่เชื่อเราลองมีเมตตาสิโยมพอเรามีเมตตาเนี่ย คนจะ นิยมชมชอบคนจะ ให้ความเคารพรักอะไรอย่างเงี้ย เมตตาสำคัญ ไม่งั้นพวกดารานักแสดงหรือว่าพวกแม่คงแม่ค้าจะไปหาหลวงพ่อหลวงปู่ให้เจิมนะเจิมเมตตากันทำไม จริงหรือไม่จริงในญาติโยม ก็เขาก็อยากได้เมตตามาค้าขายมาทำการแสดง จะได้มีงานมีการใช่ไหม แต่ว่าเมตตามันอาจจะไม่ได้เกิดด้วยการไปเจิมอย่างเดียวมันต้องอยู่ที่จิตเราด้วยอะไรเงี้ยนะ แต่ก็เป็นการชี้เห็นว่า เรียกว่าเมตตาแล้วก็ทุกคนต้องการทั้งนั้นแหละ ถ้าขึ้นชื่อว่าเมตตานะ เพราะนั้นเราก็สวดเมตตาใหญ่เนี่ยเมตตาใหญ่เนี่ยมันคือ มันคือพลังพลังของความเมตตา แต่การสวดมนต์มันต้องมีขั้นตอนอย่างที่บอกไปแล้วหนึ่งก็คือเราต้องศรัทธาเลื่อมใสอะไรเงี้ยนะ สองสวดให้ถูกอักขระวิธีอย่างเงี้ย สามมีออกเสียงขึ้นมาอย่าไปสวดในใจอะไรเงี้ย ถ้าไม่จำเป็นก็ ไม่ควรสวดในใจอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันจำเป็นก็ได้อยู่ไม่เป็นไรหรอกแต่พลังมันอาจจะไม่ค่อยมากเหมือนเรื่องพลังงานเสียงนะนะ และสุดท้ายก็คือจิตจะต้อง ตั้งมั่นกับคำสวด มันจะเกิดผลนะโยมนะ เราลองไปทบทวนซิว่าที่เราสวดมนต์แล้วมันไม่ค่อยได้ผลเนี่ย เราได้ทำตามองค์ประกอบดังต่อไปนี้หรือเปล่า เนี่ยถ้าทำแล้วก็อาตมาเชื่อมั่นเลยนะ ส่วนมากที่เขาเล่ากันมาเนี่ยที่มารายงานให้ฟังเนี่ยส่วนมากได้ผล ที่สังเกตดูนะ พลิกชีวิตได้เหมือนกัน พลิกชีวิตได้เลยนะมีเยอะไปหมดเลย นะเอาตัวอย่างสักเรื่องหนึ่งเถอะ คือมีโยมคนหนึ่งเนี่ย ก็ ค้าขาย ก็ทำธุรกิจอะไรเงี้ย ก็เสนองานไป ก็สวดมนต์เจริญเมตตาแผ่ กุศลไปเรื่อยอะไรเงี้ยนะ คนอื่นเขาไม่ค่อยได้งานกันหรอกเพื่อนๆกันนะที่ทำงานอาชีพเดียวกันนะแต่โยมได้ได้ตลอด ผ่านตลอดผ่านตลอด นะ ทั้งนี้มันเกิดจากอานุภาพดวงจิตนะ จิตเนี่ยมันมีพลังมาก ทีนี้มันขึ้นอยู่กับว่าเราจะฝึกหรือไม่ฝึกเท่านั้นเอง ถ้าเราฝึกแล้วก็ จะใช้งานของพลังจิตได้ แต่ว่าในทางวิปัสสนาเนี่ยจิตพวกนี้เนี่ยเมื่อเราฝึกไปแล้วก็ยังตกอยู่ภายใต้กฎของอนิจจัง ทุกขังอนัตตาอยู่ดี แต่นี่เรากล่าวถึงเฉพาะเรื่องที่เราจะมาสวดมนต์กันเราก็พูดเฉพาะเรื่อง นี้นะให้เข้าใจ ว่ามันจะเกิดประโยชน์อย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ย ดีกว่าเราสวดไปเป็นนกแก้วนกขุนทองไม่รู้อะไรนะ มันก็ไม่เกิดอานุภาพอะไรนะแต่ถ้าเราทราบความหมาย วัตถุประสงค์เราก็จะสวดอย่างถูกต้อง มันจิตมันก็จะมีพลัง มีพลังนะ